สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เพอจะมาคุยให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของสินค้านะคะ อีกตัวหนึ่งในระบบ tsw ของเรานะคะ นั่นก็คือตัวนี้ METOX นั่นเองนะคะ ซึ่งตัว METOX ของเรานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนจะคิดว่าเขาคือ Detox อย่างเดียวนะ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเขามีดีมากกว่าคำว่า Detox นะ เพราะปกติเนี่ยเวลาที่เรากินผลิตภัณฑ์ Detox ทั่วไปนะ คุณจะเห็นว่าเฮ้ยสารสกัดหลังกล่องหรือส่วนประกอบหลังกล่องหลังกล่องเนี่ยเขาไม่เยอะขนาดนี้นะของเขาตัวนี้นะคะมีถึง ห้าสิบสอง ตัวเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งแต่ปกติเนี่ยถ้าเกิดเป็นดีท็อกซ์ทั่วไปเนี่ยจะอยู่แค่ เจ็ดแปด ตัวนะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเพอก็เฮ้ย ทำไมดีท็อกซ์ตัวนี้ถึงใส่สารสกัดเยอะขนาดนี้นะจนวันหนึ่งนะก็เอ้ยได้ศึกษานะว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาเป็นมากกว่าดีท็อกซ์ เขาดูแลร่างกายของเราเนี่ยระบบร่างกายของเราเนี่ยได้ถึงห้าระบบจริงๆมากกว่านี้ด้วยนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเยอะเกินเอาเป็นว่าดูแลห้าระบบหลักๆมีระบบอะไรบ้างหนึ่งระบบลำไส้แน่นอนดีท็อกซ์ต้องดูแลเรื่องระบบลำไส้อยู่แล้วนะคะตับไต นะแล้วก็หัวใจรวมทั้งหลอดเลือดของเราด้วยนะดูทั้งแลทั้งห้าระบบเลยทีนี้เนี่ยตัวนี้เนี่ยเหมาะกับใครบอกก่อนว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคนที่จะกินตัวนี้ได้เนี่ยไม่ใช่แค่คนที่อยากจะดีท็อกซ์ร่างกายนะแต่คือใครก็ตามที่กำลังจะเริ่มกินอาหารเสริมตัวไหนก็ตามแต่เนี่ยพอจะแนะนำเป็นตัวนี้เลยเพราะว่าเขาจะทำให้อาหารเสริมที่คุณคุณกินเข้าไปหลังจากนี้เนี่ยสามารถที่จะดูดซึมได้มากขึ้นและดูดซึมได้ง่ายขึ้นรวมทั้งสุขภาพโดยองค์รวมของคุณเนี่ยถ้าคุณจะเลือกกินอาหารเสริมสักตัวหนึ่งก่อนที่จะ ก่อนที่จะกินอาหารเสริมอื่นๆหรือว่าถ้าเรามีงบประมาณจำกัดแล้วเราจะเลือกอาหารเสริมสักตัวหนึ่งเนี่ยแนะนำตัวไหนก่อนดีในระบบของเราทั้งหมดเพื่อแนะนำตัวนี้ นะเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขา เรียกได้เลยว่าเขาไม่ใช่ดีท็อกซ์แต่เขาคือตัวที่ทำให้เซลล์อายุของคุณเนี่ยมันมันกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอะอ่ะดูแลยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะจะเล่าให้ฟังคือสำหรับใครก็ตามที่เฮ้ยรู้สึกว่า เรามีเวลาไม่อยากกินไม่ชอบกินอาหารเสริมเยอะๆอะอยากกินตัวหนึ่งแล้วมันแบบเออจบอะไรเงี้ยอยากกินตัวหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้คุณค่าแบบครบแล้วอะไรประมาณนี้นึกออกไหมก็ก็พอแนะนำตัวนี้ก่อนนะแต่คุณก็ต้องกินอาหารตามปกติของคุณนะนึกออกไหมตัวนี้เนี่ยมันมีความเจ๋งตรงที่ว่ามันบำรุงหลายอย่างและบำรุงหลายตัว ยกตัวอย่างเช่นนะวันนี้เนี่ยในส่วนของการดูแลลำไส้เนี่ยเขาก็มีตัวนี้มีตัวฟรุกโต โอลิโกแซคคาไรด์อันนี้พูดถึงเรื่องตัวนี้ก่อนนะฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เนี่ยตัวนี้เนี่ยเขามีเขาเป็นไฟเบอร์ตัวหนึ่งเป็นไฟเบอร์อย่างหนึ่งนะคะที่เขามีคุณสมบัติที่เป็นพรีไบโอติกด้วย นะพรีไบโอติกคืออะไรพรีไบโอติกคือโดยปกติแล้วเนี่ยในลำไส้ของเรานะในระบบลำไส้ของเราเนี่ยจะมี จุลินทรีย์หรือว่าแบคทีเรียดีอาศัยอยู่นะเขาอยู่กันเป็นชุมชนเลยนะคะซึ่งหลายๆคนจะบอกว่าแบคทีเรียไม่ดีจริงๆแล้วเนี่ยแบคทีเรียมันมีบางตัวบางชนิดที่ดีกับลำไส้ของเรานะเขาช่วยในการย่อยอาหารให้ระบบการย่อยอาหารเนี่ยดำเนินไปเป็นอย่างปกติแล้วก็การดูดซึมต่างๆนะ หลายๆ ครั้งในเวลาที่เรากินยาพวกปฏิชีวนะเข้าไปนะกินยาปฏิชีวนะเข้าไปหรือว่ากินยาพวกยาฤทธิ์ที่มีพวกฆ่าเชื้ออะไรพวกนี้ ตัวแบคทีเรียดีๆของเราเหล่านี้เนี่ยก็จะเดสมอเร่ไปด้วยเขาก็จะตายไปด้วยนึกออกไหมคะ ส่วนใหญ่เนี่ยระบบภูมิคุ้มกันของคนเราเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณช่วงลำไส้เนี่ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นสังเกตไหมคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยยิ่งกินยา ยิ่งเป็นหนักขึ้นเพราะอะไรเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันมันมันเสื่อมไงนึกออกไหมตัวพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นช่วยเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนึกออกไหมคะเวลาที่มีแบคทีเรียที่ไม่ดีเข้ามาเนี่ยนะตัวตัวเขาเวลาแบคทีเรียไม่ดีเข้ามาเนี่ยก็จะทำให้ให้ลำไส้ของเราเนี่ยเอ้ยมีกลิ่นเขาเรียกว่าเหมือนกับ ตัวเราเนี่ยก็จะมีกลิ่นมีกลิ่นตามตามเนื้อตามตัวมีกลิ่นออกตามร่างกายของเราด้วยนะกลิ่นตัวแรงกลิ่นเท้าแรงกลิ่นปากแรงหรือว่ามีอาการตกขาวอะไรพวกนี้ก็คือเกิดจากแบคทีเรียที่ที่ตัวร้ายทั้งนั้นนะคะซึ่งการที่เราเพิ่มแบคทีเรียดีเนี่ยมันทำให้ระบบลำไส้ต่างๆของเราดีขึ้นรวมทั้งระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยก็จะดีขึ้นตามไปด้วย นึกออกไหมพรีไบโอติกคืออาหารของโปรไบโอติกนะโปรไบโอติกคือแบคทีเรียดีโอเคไหมคะเวลาที่ที่เรากินตัวนี้เข้าไปเนี่ยนะก็จะเป็นอาหารของแบคทีเรียดีนะเป็นแบคทีอาหารของแบคทีเรียดีซึ่งจะทำให้เขาเนี่ยสามารถขยายพันธุ์ได้เต็มลำไส้ของเราเลยแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายองค์รวมของเราเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยแข็งแรงได้นะคะรวมทั้งระบบการย่อยอาหารต่างๆเนี่ยก็จะเป็นไปอย่างเรียบร้อยและสมบูรณ์โอเคไหมซึ่งดังนั้นเนี่ยมันมีประโยชน์มากๆกับตัวฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะรวมทั้งเขาเป็นไฟเบอร์ทั้งละลายน้ำและไม่ละลายน้ำด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยเวลาที่ที่ที่เรากินเนี่ยเวลาที่เรากินกินเข้าไปเนี่ยก็จะสังเกตว่าเฮ้ยทำไมเราถ่ายง่ายขึ้นทั้งๆที่เราไม่ต้องกินยาถ่ายนะตัวนี้เขาจะช่วยเรานะรวมทั้งนอกเหนือจากตัวไฟเบอร์ตัวนี้แล้วเนี่ยในนี้เนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นตัวเด่นๆนะเราจะพูดเฉพาะตัวเด่นๆนะเพราะว่าในตัวนี้เนี่ยเขามีสารสกัดที่เยอะมาก เขามีตัว L-arginine ด้วยซึ่งเจ๋งมากคุณลองไปค้นใน Google ดูได้ว่า